สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุภูสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางของเซียนปกรณ์นะคะ ข้ามโค้งเนาะค่ะเซียนปกรณ์ เมื่อที่แล้วเนาะค่ะ ผลงานหกศูนย์หก สองศูนย์เก้าเนาะค่ะสอง สามตัวสองศูนย์เก้า สองตัวล่างหกสองเนาะ เด่นเด่นสี่หกเจ็ดมาหกเนาะค่ะจับให้ที่สี่หกนะคะ เสียดายเนาะค่ะเป็น อ่าหกสองเนาะ ค่าเป็นสอง หกกะเข้าเต็มเต็มนะคะ เลขธูป จับมาของเก่ามีศูนย์ศูนย์กับสองมาเนาะค่ะศูนย์กับสองมา ก็ เป็นที่น่าเสียดาย วันนี้มาตามต่อนะคะ เซียนปกรณ์เนาะออกปุ๊บส่งให้ปั๊บเลยเนาะค่ะ ถ้าวันพระถึงจะมีเลขธูปเด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขพระเลขเอ่อวันพระถึงจะมีเลขธูปเนาะของเซียน งวดที่แล้วเข้าศูนย์สองนะคะเข้าที่เลขธูป อันนี้เป็นไทยเป็นลาว มานำกันนะคะ แนวทางมีเข่ามีลดนะคะเป็นธรรมดาเนาะ แต่เลขธูปเซียนค่อนข้างแม่นยำนะคะเลขธูป รอถึงวันพระก่อนเซียนถึงจะได้จุดธูปให้เนาะค่ะ วันนี้ขอดูปฏิทินก่อนนะ วันพระ วันนี้วันที่สิบยี่สิบนะคะ วันอังคารที่ยี่สิบสี่แล้วค่ะ ต้องเป็นวันอังคารที่ยี่สิบสี่จะเป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเนาะ วันอังคาร วันอังคารที่ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่ยี่สิบนะคะอีกสี่วัน ถึงจะเป็นวันพระ ก็เซียนก็จะจุดธูปให้ตลอดเนาะวันไหว้ครูของเซียนคือวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกเก้านะคะใครอยากร่วมช่วยค่าผลไม้ค่าบายศรีก็ ช่วยเซียน ได้เนาะค่ะ ใครมีโชคมีลาภกับเซียนก็ ช่วยเซียนด้วยนะคะ เลขเด่นนี้เด่นบนเด่นล่างนะคะ เลขเด่นมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะคะเด่นงวดนี้ของเซียนเนาะ มีเนาะค่ะแปดสี่เนาะค่ะ ตัวแรกแปดสี่ และแปดเจ็ดนะคะ และเก้าหกนะคะ และเก้าแปด ใครจะตามเลขธูปอีกไหมเนาะค่ะ เลขธูปของเซียน <laughs> โอ้ ไปได้ตลอดนะคะลองดูนะคะ เลขธูปนะคะเลขธูป เลขธูปชุดเดิมนี่ล่ะศูนย์สี่สองนี่เนาะค่ะ ตามจนถึงเลขธูปชุดหน้าเลยไหม อ่ะขออนุญาตเขียนได้อีกนะคะ ใครที่ชอบเลขตรงใจก็เอาไปจัดได้เนาะ เลขสี่ยังไม่ออกเลย เลขธูปเซียน มาแต่ศูนย์กับสอง สองงวดแล้วศูนย์กับสองมา ตามอีกด้วย เขียนให้ไว้ให้ดูนะคะเผื่อ เลขธูปเซียนมันมาเรื่อยๆเนาะ ไปเข้าบางทีเข้าสามงวดสี่งวดเนาะ เลขธูป มาตลอด เนี่ย เซียนปกรณ์ลาวเนาะค่ะยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าเก้าวันศุกร์เด่นเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะสองตัวแปดสี่แปดเจ็ดเก้าหกและเก้าแปด เลขทูปศูนย์สี่สองนะ นี่ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปจ้ะ ค่ะ อันนี้ที่เซียนส่งมาให้นะคะอันนี้ อันนี้ ชุดจริงของเซียนนะ เจ็ดแปดเก้าแปดสี่แปดเจ็ดเก้าหกเก้าแปดค่ะชุดจริง แคปเจอร์เอาอันนี้ก็ได้นะคะใครตามแนวทางเซียนปกรณ์เนาะ แคปเอาชุดนี้ไปก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดขอให้ทุกท่านคำคงไปล่างไปแรงขอให้แตกสามตัวสองตัวขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะคะซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้ารางวัลใหญ่ๆนะคะลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทย มีเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวและเลขท้ายสองตัว ขอให้รวยรวยรวยค่ะรวยแล้วก็รวยอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ